ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ ฟ้าห่มดินวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเรื่องราวของปูชนียแพทย์ท่านหนึ่ง ที่ได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงานค่ะ
ครับผมคิดว่าผมก็โชคดีที่ได้เรียนแพทย์ เพราะว่าที่โรงเรียนแพทย์นั้น ได้ มีโอกาสได้เรียนรู้ จาก ปรัชญาคำสอนพระดำรัสของสมเด็จพระราชบิดา ที่ทรงเป็นแพทย์ด้วยแล้วก็ได้บอกกับพวกเราถ่ายทอดกันมาเรื่อยว่า ฉันไม่ต้องการให้พวกเธอ เป็นเพียงแพทย์เท่านั้นนะ ฉันต้องการให้พวกเธอออกไปเป็นคนด้วย อีกประโยคนึงที่พวกเราจำได้แล้วก็มาสอนกันมาบอกกันตลอดเวลาก็คือคำว่า ขอให้ไปเป็นแพทย์ รักษาผลประโยชน์เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ให้ถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นอันดับ ต้น และประโยชน์ส่วนตนเป็นอันดับรอง แล้วชีวิตจะเจริญก้าวหน้า พวกเราก็สอนกันมาบอกกันมาในวงการแพทย์ ก็มีโอกาส ได้รับเสด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในฐานะที่เราเป็นแพทย์ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการในฐานะที่เป็นสสและรัฐมนตรีหลายครั้ง และได้ฟังพระราชดำรัสของพระองค์ท่านอย่างสม่ำเสมอ แต่ที่ติดใจ และจะต้องเป็นความทรงจำตลอดชีวิตไปก็คือ สองประโยคที่พวกเราคนไทย เชื่อมั่นศรัทธาก็คือคำว่า เศรษฐกิจพอเพียง แต่ที่สำคัญในการปฏิบัติชีวิตประจำวันที่ผมถือว่าเป็นเหมือนคาถาของชีวิต ก็คือคำว่า ขาดทุนคือกำไร ยิ่งให้ยิ่งได้ คือเป็น สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความ รักความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ถ้าพูดตามภาษาที่เราเป็นชาวพุทธคงจะสอดคล้องกับคำว่า เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
ผู้ที่ได้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทย่อมเป็นมงคลชีวิตที่จะนำไปสู่ความสำเร็จทั้งในปัจจุบันและในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน